สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่ง สร้างขึ้นขอบ หลังคาและใส่ขอบหลังคาแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ผมพอดีออกมาในนี่ ธรรมดา มันมุมเขาว่า
ขอบหลังคาแล้ว นี่พี่น้อง กำลังขึ้นโค้งแล้วขึ้นนั่น ขอบแล้วพี่น้องขอบมัน หลังคา เป๊ะกันกับเฮือนใหญ่เลย ขอบมัน เดียวกันเลยพี่น้องเลย
ตัดออกมันต่อได้ผู้ดีบ่
ขึ้นหลังคาสองพี่น้อง หัวหน้าขึ้นเลย
เอาเปลือกต้นเขา สีเดียวกันจะเป็น สีเดียวกัน
อันไหน
ว่าฝานี่ฝานี่สีเดียวกัน
แม่นสีเดียวกัน
คนละสีกับไปไล่ไม่เลย
มันก็คนละล้างแล้ว
คนละหลัง
อันนี้มันก็
ต่อเด้
คือสร้างเดียวกันว่า
เชื่อมต่อกัน
เบิดหลังมันก็เป็นนี่แหละ แต่ว่าเป็นสีพวกสีส้มนี่ มันก็จะ ตัดอยู่ได้ตัดกับสีแดงอยู่ได้มันก็ได้ แต่ว่า
อะไรมันบอกเลย ผักตัวนี้ สีแดง เริ่มคือมันจะคิด
ยิงเทิงให้เราให้ซอง
แสดงเขาไม่ใช่
เออแผ่นหนึ่งแน่เนาะ พอดีแผ่นหนึ่ง
มันจะเข้าเท่ามัน
พี่น้องเอ้ย ยิงขอบหลังคาเลย
โอ้นะ
ผู้เที่ยวไปนาก็จะว่าโหคืองามแท้ติสร้างให้แน่นอนขนาดว่าซั่น <laughs>
มันนี่เนาะบอก
ความกันยาวเติบอยู่แล้วเนาะ
เนี่ยนี่คือ
เฮ้
มันอยู่9 เซนกัน มันอยู่นี่
เฮ้ เออพี่บ่
เออบัดนี้มันที่ตะพีมา
เออกวมไกลไกลอยู่
นี่กว้างให้บ่ได้นี่
อ่า
มันอยู่นี่
อืม เฮ็ดเฮือนให้คนเที่ยวไปนาเบิ่ง <laughs> ให้เขา
เข้ามาเขาเรียกผมมา
เออ เขาลงทางมาเพนว่าฮ้วยเฮือนมาอยู่ กลางป่าก็มีเฮือนงามว่า คันว่าบ่เคยเข้าเขาก็บ่รู้จักดอกว่ามีเฮือนแถวนี้นะ โละ อืม มีอีกหลายมื้ออยู่ดอก ตีเพดานนี่ก็2มื้อพู้นจ้ะเนาะ แล้วก็ยิงแผ่นเรียบยิงอัน แผ่นอันนี้แผ่น เขาเอิ้นแผ่นหยังเกาะ เซอร่า ยิงเซอร่าอีก มาก่อตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย ก่อตัวนี้
เดียวได้ติดกับเสร็จแล้ว
เซอร่ามือเดียวเนาะ
ขึ้นไปค่าเดียวกัน
อุปกรณ์ก็เริ่มจากเบิดแน่แล้วแต่กี้กองเต็มอยู่หน้าบ้าน เริ่มสิเบิดแล้วแหละเริ่มใส่ไปเบิดแล้ว ได้พี่น้อง เขาทรงอยู่บ่เขาทรงอยู่บ่ หืม
นั่นมันใหม่ทีกัน
ลงมาแล้วน้อยๆลงมาแล้ว เฮาน้อยมายืนเบิ่งเฮือนว่าแล้ว เบิ่งเด้อลูกเด้อแนมเด้อ
แดด
แนมกล้องเด้อหนึ่ง
รับตา
ตรวจงานท่านว่าน้อยตรวจงาน เฮ็ดงามก็สร้างแต่นกนั่นแหละมาขี้ใส่ เอ้ย ไว้แหละเพิ่นมีเงินก็สิถมให้มันเพียงกันเบิดซะแถวนี้พี่น้องเอ้ย มันคือมันแคบที่จริงเดินกว้างอยู่ดอก เดินกว้างแต่ว่า มันบ่เพียงกันแหละมันคือมันแคบ เราก็สิจัดระเบียบใหม่เบิดแหละแถวนี้ค้อนหมอกค้อนไม้เอาให้ออกให้เบิดแล้วก็
มันคือมันแคบเนาะ
เอาดินลงมาถมมันแล้วให้เขาปรับพื้นให้มันเพียงกัน
เดซ่านั่นนี่ นั่งมานั่ง
นอนเปสางนอนเปสาง นี่เอาเปสิขาดให้กับลูกเอาบัด เอา เอา
น่ะ นั่งอยู่นี่โอ้ยเย็นได้พี่น้องข้างในยาม
ใส่เฮือนนะครับเด้ใส่เฮือนนะครับเด้ ใส่เฮือนเด้ น่าสร้างเฮ็ดเฮือนให้
ข้างในยามแรงมานอนอยู่ที่นี่ก็เย็นเนาะ ชมสินะ
หมอนี่ย้านแฮงเห็นเขาถืออาวุธอันแล่นย้าน ว่าถือเขายิงมาเด้ เธอหลาบเลย
น่ะ
<laughs>
นี่หน่อไม้โอ้หน่อไม้เขาตัดอย่างนี้ มันอ่อนตอนนั้นเนาะเริ่มแก่แล้วบัด
ไปไสลูกไปไส
มันจะไหม้ ไม่หน่อไม้หน่อไม้
คันยามฝนน่ะมันบรรยากาศแบบร่มรื่นเพราะว่าใบไม้หลาย แบบนี้จัดระเบียบดีๆก็พอนอนอยู่
นอนแล้ว
อยู่ไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ความสุข บ่วุ่นวายกับไผ อยู่ไปตามไร่ตามนานี่แหละ เคยอยู่แบบนี้แล้วก็ติดแบบนี้เลย
ไปกับเขาเมื่อบ้านแล้ว
บ่อยากเข้าแล้วบ้าน แนก็บ่เข้าอยู่แล้ว ถึงสิให้อยู่ก็บ่อยากอยู่เพราะว่ายามใดยามขี้ฝุ่นคือเว้าหั้นแหละ ยามนั้นมาขี้ฝุ่นโอ้ย ไห้ง่องอยู่นี่ก็ยังไคแหน่เปอร์เซ็นต์ถืกขี้ฝุ่นก็น้อย
คิวมาอยู่ได้
ก็ยังมาอยู่แต่ว่าก็ไค
ไกล
เพราะว่ายามมันลมนะลมเดือน11 12บัดนี้เดือน1เดือน2แล้วขี้ฝุ่นไหลกุ้มแล้ว
กลุ่มแล้วทุกคน ใหม่ก็มีลุงเอ้ย แตกแมงนะบุ้งแมงมันนะบ่ได้เอา
ยามนี้บ่ได้กินมันแล้ว
ไม่มีไหนก็
ตอกข้าวก็ได้บ่จักแหล้วหักโอ้หักหลายกะลำอีหลีหน่อไม้
มันฮักเนาะ
หักหลาย
บ่เอามาเห็นทำไมสุดบ่ได้ก็เลย
นี่ตอกข้าวแบบนี้ก็คือสิได้ สามป้อง สามป้องอะจักเลยนี่ สิลองจักเบิ่งอยู่นี่ลำนี่ ใหญ่อีหลี
เออเนาะ
มีแต่ลำใหญ่ๆ หำน้อย เฮือนงามบ่
เอาเกิบเพิ่นนะ
<laughs>
ขนาดบ่ได้แดดแจ่มบ่ได้เนาะ
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมแม่น้อย ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันคือ ความฝันที่อยากได้ แต่มันก็ มีพอได้นั่งเย็นอยู่ห่มนี่แหละนี่ โล่งๆ พ้อกันใหม่พี่น้อง